นั่นน่ะมันถอนเบ็ดไว้หรอบ่ นี่นี่ อู้อู้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง อู้นั่น สีสัน <laughs> โอ้เสานี่ได้สองแต้มนะ สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้ ใส่เบ็ดในดง ปู <laughs> ปูหลายครับดง นี่ครับใส่ลงไปเลย ยุบหยาบจุบหยาบแทะปลาดุก ไอ้ที่ท่านอีปูว่าท่านละ นี่มาผู้เดียวครับผมแม่บ้านสิมาย่ามเป็นหมู่มานี่ เอาไปเลยครับ มาเด้อ เอาปะแต่เป็น บ่ไป เอาไปผู้เดียวก็ได้ดอกเว้ย ไปแถวนี้ละ หากินในทางคอนกรีตครับผมพี่น้องครับมา ลุย แต่ว่าคือจะเป็นปลาหน่อยนะครับหลาย โซน อ่ะเดี๋ยวเกี่ยวเนี่ยให้พี่น้องเมืองครับมื้อนี้มากับเหยื่อแดดมื้อนี้มากับเหยื่อแดดครับผมพี่น้องครับเหยื่อแดดแล้วก็เหยื่อใหญ่นำมาดูกันเลยคือขี่ตะลุยดำนะครับขี่ตะลุยหน้าตัวนี้มันสีเหนียวถ้าเป็นขี่ตะลุยแดง อยู่ตามบ้านนั้นมันสิโต อันบางๆมันขาดง่ายนี่ครับ แล้วก็เอาหมากเบ็ดสิฝากไว้ในโตเหยื่อมันก็จะดิ้นอย่างสี่ครับเหยื่อแดด อ่ะใส่เลย ปูหลายครับหน้านี่ ปูหลายแห้งเสียงปลาดิ่นอยู่ปลาหน่อยนี่ครับ มันลงไปก็จะเป็นอย่างสีนะ นี่ครับ ไปเดี๋ยวมาลุ้นกัน คำแล้วครับ เสียงปลาดิ่นอยู่เลยพี่น้อง ปลาดิ่นดีอยู่ครับแต่มันสิกินเบ็ดบ่อเท่านั้นล่ะ ต้องมาลุ้นกันนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับผม เสือปูนี่หลายแท้ไม่ต้องห่วง น้ำในตีนกันแท้กับคุณโอ้ยกับปูพี่น้องเอ้ย กับปูหลายครับ <laughs> ต้องบอก FC ไปยังสิก่อนว่าผมไปใส่ใกล้บ้านบ่ได้บ่คือช่วงอันไม่เท่าอยู่ไปใกล้ไปไหนก็ได้เมียบ่มีหมู่อยู่ครับผมเดี๋ยวเพิ่นก็มายามนำ ถ้ามือใดหลานมันกลับมาก็ ครับพ่อให้หลานได้มาอยู่เป็นหมู่เพิ่น ผมก็ไปหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนได้นะ ลอยแบบนั้นเลยไป เสียงปลาดินอยู่ ฝูงปลาลูกคอกครับผมพี่น้องปุ่นแม่นไปเหรอ นี่พี่น้องมึงครับ โอ้ยเถื่อสิแล้วครับผมพี่น้องไปเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปหาเมียมายามผมกัน เพิ่นอยู่เฮือน บกล้าอยู่ไป ว้ายหอน ยามเบ็ดครับผมพี่น้องครับ ร้อนหลังนี้ก็ร้อน โอ้ นี่จะได้กู้บดบ่อแถวนี้ไหม มีแต่ปูกินนั่น อุ้ย มีแต่ปูกินครับผม โอ้ยปูหลายโพด อู้น่ะอู้น่ะแล้วนี่ถือแล้ว อู้ อู้อู้ โอ้ โอ้ยคุณหมอ ปลาเข็งครับผมพี่น้อง เอาละ ได้ใช้ของแล้วครับ พุ่นทั้งนาดีนี่แล้วพุ่น แต่ว่าเสียงป้าบ่อนอยู่เลยพี่น้องเลย หลังนี้คือหนามคุณอีปูอีกแล้ว เมื่อ กูตกไงเลยพี่น้องเลย โอ้เปลี่ยนยาก่อนครับ โอ้ย หมอตัวนี่ ปลาเข็งครับผม โอ้ ไปเมื่อกี้บ่ถือกลับมาถือเฉย กดก่อนครับ ข้างหน้าถือแล้วครับผม ยังดิ่นตุ้มๆอยู่ นี่ดิ ขอใส่เหยื่อหลังนี้ก่อน ทั้งผลถือแล้วครับ เปลี่ยนเหยื่อหลังนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ยังนิ่ง นิ่งเมื่อสุดหลัง หลังนี้ก็หล่อน โอ้ ยังดิ่นกลางกันหนาพี่น้องเอ้ย
มันเป็นท่าควายบ่
หลังนี้รุดครับผม นี่แป๊บหลังผีก่อนพี่น้องเอ้ย ดินตามอยู่มัน เฮ้ยล่ะ นี่น่ะมันถอนเบ็ดไว้หรอบ่ นั่นนี่นี่โอ้โหปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง โอ้นั่น เห็นไหม นั่น บอกแล้ว บอกแล้วไม่พลาด ไม่พลาดแน่นอน นะเอา โอ้
<laughs>
ขาดไปจ่อย
น่าจะตื่นเต้นนั่นละ
โอ้ ปลาหึงเอียนเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นปลาในเด้อ โอ้โหเอียน คุณน่ะเกี่ยวก็เขามาพี่เลย เอียนหน่อยอีหลีพี่น้องเอ้ยนะ โอ้ไปหลุนหลังต่อไปกัน หลังนี่คือยังเงียบเงียบ โอ้ถืออยู่โอ้ปลาคอหวกพี่น้องเอ้ย ปลาคอหวกเดี๋ยวเขาปลดก่อน โอ้ ดุกหน่อยเอ้ยอย่าหลุดเด้อ โอ้ ดุกหน่อยครับผมดุกไม่ได้นี่ เอาเดี๋ยวขอปลดก่อนครับ เสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับได้บ่หลายได้พอแต่ได้กินข้าวแลง เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินก่อนครับผม นี่ครับผลงาน เอาแต่พอได้กินแลงครับผมพี่น้อง เอามากกับขี้ขานขั้วนะ มื้อเช้าค่อยเอา ครับ ปลาดุกปลาคอปลาเข็งเดี๋ยวสิผัดเผ็ด ใส่ปลาแข็งครับผมมื้อนี้ แซ่บ สีสัน มา ที่เข่าระบาดนี่ <laughs> จักเสียบบ่เสียบดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบฟ้าวๆดึกล่ะ เสียบบ่
จับเลย
บ่เสียบก็ต้องกินละ แซ่บเลยเลย <laughs> มา เนี่ยแก่ไม่เรียกผม หอมปากหอมคอ เดี๋ยวมายามกันมื้ออื่นเช้าครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องเฝ้ากินก่อนดึกหรอก โอ้ว่าสิ ย่ำเขายัง สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ตี 5ครับผมยามเบ็ดกันเด้อครับผมพี่น้องครับไป ตั้งแรกนี่ตอนหนาผมนี่ถือแล้ว ฮันคุณหมอคักๆดินเนี่ยนี่ คุณหมออีหลี ไปหลุดไป เสียงตามอยู่ทั้งคุณพี่น้องเอ้ย อุ้ยหลังนี่เอียนเอียน เสียงตามแล้วพี่น้อง ตามมาแข้งเนาะ ไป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  หลังไหนเนาะ โอ้ยหลังนี่บ่ อุ้ยบ่แม่นตัวนี้เอียนแน่นอน นี่หลังนี่หมูจุดกูดเลย อุ้ย เดี๋ยว หลังไหนอีกวะ เบิดแล้ว โอ้ย ว่าจะถือป้าเสียงทั้งความแบบแห้งเลย บ่ถือครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอปลดก่อน แล้วเสานี่ครับผมโอ้ปลาดุกใต้ขอรอเลย โอ้ ขอปลดก่อนครับผมพี่น้องเลย โอ้ ปลาคอครับผมพี่น้อง โอ้เสานี่ได้สองแต้มนะ โอ้ แต่เบ็ดท่านเหมือนอยู่ครับผมติดตามดูครับ อุ้ย โอ้ลูกไม้ลูกไม้ ลูกไม้รุ่นนี้แหละครับผมพี่น้อง เทียบด้วยนี่ ปลาดุกใหม่ปลาดุกใหม่ เดี๋ยวเขาปลดครับผม ครับผมเรียบร้อย ได้3 แต้มพอได้ปนครับผม <laughs> นี่ ปนใส่น้ำไม่หลายครับผม หาอยู่หากินเนาะ ต้องไปหาไปจำนาย เอาละครับผมพี่น้องครับเดี๋ยว มื้อนี้ฟ้าวมีภารกิจต้องไป อยู่ คลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้ที่นี่แล้วครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม
ศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นก็ จะมีการ